<laughs> ตก โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นตอนนี้เห็นหน้าผมหรือยังครับ เมื่อกี้มีเพื่อนๆบอกว่ามันดะมืด จอมันมืด ไม่เห็นภาพ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้คนเข้ามาคนเข้ามาใส่คนอ๋อยังบ่มาเลย อ้าวบ่มีคนเข้ามาสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาม คนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อน ๆ สาม คนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ สิบห้า คนครับ สวัสดีครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อน ๆ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อน ๆ แนะนำตัวหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ตอนนี้เพื่อน ๆ อยู่ อยู่ไหน อยู่ไทยหรืออยู่ลาวครับ ทำงานที่ไหนครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เพื่อน ๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โฮ เพื่อน ๆ เพื่อน ๆ คอมเมนต์หน่อยครับเพื่อน ๆ เข้ามาแล้วกดไลก์ กดหัวใจให้ด้วยครับเพื่อน ๆ <chuckles> ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ถึงไม่กดไลก์ กดหัวใจก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับเพื่อน ๆ เพื่อน ๆ ทั้ง สิบสี่ คนครับ ขอบคุณครับเพื่อน ๆ ยินดีที่ได้รู้จักและ ยินดีที่ เพื่อน ๆ ยินดีต้อนรับเพื่อน ๆ ที่เข้ามาดูนะครับ ที่เข้ามาดูและติดตามช่องของผมนะครับ เพื่อน ๆ สวัสดีครับคุณเพ็ง แก้ว คำภูมีครับ สวัสดีครับคุณเพ็งครับ เป็นไงบ้างครับคุณเพ็งครับ คุณเพ็งครับ อยู่ อยู่ไหนครับ อยู่ อยู่ไทยหรืออยู่ลาวครับ คุณเพ็งครับ เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ครับ สวัสดีเพื่อน ๆ ทุกคนนะครับ อ่า คุณเพ็งบอกว่า สบายดีอยู่ อยู่ไหนอะครับ สบายดีอยู่ไหนครับ
โอ้ย
คุณเพ็งอยู่ลาว อยู่ไทยครับ คุณเพ็ง สวัสดีเพื่อน ๆ ทุกคนครับ คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อน ๆ อยู่บ้าน อยู่บ้านไหนครับ อยู่ลาวเหรอครับ คุณเพ็งเป็นคน สปป.ลาวเหรอครับ เคย อ๋อ วันอังคารไป หมายถึงมาไทยเหรอครับ มาทำงานที่ไทยใช่ไหมครับ โอ้โฮ ขอบคุณมากครับเพื่อน ๆ สวัสดี ยี่สิบห้า คนนะครับ สวัสดีทั้ง ยี่สิบห้า คนนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเพื่อน ๆ ขอบคุณมาก ๆ ครับที่เข้ามาดูครับ คุณเพลงจะมาไทยแล้วทำงานอะไรครับคุณเพลง สวัสดีเพื่อน ๆ ทุกคนนะครับ อ่า คุณ พี เค Mobile อยู่ไทย คนไทย มุกดาหารครับ สวัสดีมะ สวัสดีครับ คุณ พี เค ครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูและคอมเมนต์นะครับ คุณ พี เค คุณ พี เค ตอนนี้อยู่มุกดาหารเหรอครับ หรือว่าอยู่กรุงเทพครับ ทำงาน เป็นคนสวนก่อน อ๋อ คุณ พี เค อยู่มุกดาหารหรืออยู่กรุงเทพครับ สวัสดีเพื่อน ๆ ทุกคนครับ ทั้ง สิบเอ็ด คนครับ เข้ามาดูกันเยอะ ๆ ครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ สถานการณ์ ไทยกัมพูชาปะทะกันครับ เพื่อน ๆ สบายดีไหมครับ ได้รับความเดือดร้อนอะไรไหมครับ วันนี้ก็ย้ายห้องครับเพื่อน ๆ มาอยู่ห้องใหม่ครับเพื่อน ๆ เอาหายไปหมดแล้ว เพื่อน ๆ หายไปไหนกันหมด สวัสดีครับคุณเบต้าครับ สวัสดีครับ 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 อ้าว เพื่อน ๆ หายหมดเลย เพื่อน ๆ ไม่คอมเมนต์เลยครับเพื่อน ๆ มาทำอะไรคะ มาทำอะไรคะ หมายถึง หมายถึงผมหรือว่า ผมมา ผม หมายถึงผม ผมมาทำงานครับ มาทำงานนานแล้วครับ สาม ปี จะเข้า สี่ ปีแล้วครับ บอกบักติ๊กแหน่ คิดฮอด ได้ครับ เดี๋ยวบอกให้ครับ ใช่ครับ เบ เบต้า คุณเบต้าเป็น คนไทยหรือคนลาวครับ บอกหน่อยได้ไหมครับ สวัสดีเพื่อน ๆ นะครับ สวัสดี สองพัน คนที่ยังดูผมอยู่ครับ คนไทยค่ะ อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดครับ ใครกดหัวใจขอให้ถูก รางวัลที่ หนึ่ง นะครับ หายกันหมดแล้ว ช่วงนี้ ช่วงนี้แอดไม่ได้ทำคลิปเลยครับ ไม่ได้ลงคลิปใหม่ ๆ ให้ทุกคนดูเลย กดติดตามให้แล้วค่ะ โอ้โฮ ขอบคุณครับคุณเบต้าครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคน ตอนนี้จะหกโมงแล้วครับ เริ่มหิวแล้วครับ เริ่มหิวแล้วครับ เพื่อน ๆ ชอบดูคอนเทนต์แบบไหนครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ แอดไม่รู้จะทำคอนเทนต์ อะไร ไม่รู้เพื่อน ๆ ชอบดูคอนเทนต์อะไรครับ แอดช่วยแนะนำหน่อยครับ ดูวิคาซัง สวัสดีครับ ในแชต มีหนูคนเดียว ในแชตมีหนูคนเดียว <chuckles> เพื่อน ๆ หายมาแล้ว ตะกี้มีคนเข้ามาดู เอ่อ เยอะอยู่ครับ เกือบ มีคนเข้ามาดู ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คน ยี่สิบห้า คน เกือบ สามสิบ คนอะ แล้วตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว ครับ โอ้โฮ ถ้ามีหนูคนเดียวอยู่ในแชตอะ เดี๋ยวจะย้ายหนู เดี๋ยวจะเลื่อนตำแหน่งหนูขึ้นไปอยู่ในใจนะ <chuckles> สวัสดีครับเพื่อน ๆ สวัสดี ห้า คน สวัสดี สวัสดี ห้าพัน คน พี่อายุเท่าไร พี่ย่างแล้วครับ ย่าง สามสิบ แล้วครับ ตอนนี้กำลังสุกครับ กำลังหมาด ๆ อยู่ ย่างแล้ว ย่าง สามสิบ แล้วครับ แล้วหนูอายุเท่าไรครับ เดี๋ยวสุกก็จะเปื่อยแล้วครับผม หนูอายุเท่าไรครับ ไม่มีเพื่อน ๆ คอมเมนต์เลยครับ อะไรนะ เก้า ปีนี้ สิบ ค่ะ เก้า ขวบเหรอคะ ไม่ได้ครึ่งของหนู ของพี่เลยครับ เพื่อน ๆ เพื่อน ๆ ห้าพัน คนคอมเมนต์กันหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ครับ แอดพูดไม่เก่ง อ่านคอม คอมเมนต์ได้ครับ บ่ได้เป็นหิน ที่บ่มีความรู้สึก อยู่ ป. สี่ แล้ว โอ้โฮ หนูเรียนเก่งไหม หนูเรียนเก่งไหม ไม่ยุ ไม่ยุ ป. สี่ แล้ว ตั้งใจเรียนนะหนู สู้ ๆ สู้ ๆ ทำไง สู้ ๆ อุ๊ย หนูกินข้าวเย็นยังคะ หนูกินข้าวเย็นยังคะ หิวแล้ว พี่หิวแล้ว สวัสดี สี่พันเค ครับ สวัสดี สี่พันเค
ส่วนท่านประธานจะเสีย ว่า ไม่ใช่การแต่ เราก็คิดซะว่ามันแก้ มีวิธีแก้ ส่วนของทนายจางผมจะจัด ต่อให้มีวุฒิแต่มีความรู้มีความคิดแบบออกสักที
สวัสดีครับ
เธอกินข้าวกับครอบครัว มาผมมาเป็นโสด ขอนายจอน ขอ เห็นตัวอย่างนี้ จนกว่าจะแก่ มรดก ยุติธรรม เกิน เยส แต่ก็โชคดีที่เวรวหาได้ไปไม่เยอะ
โอ้โฮ ทุกคนหายหมดแล้ว เหลือใครบ้างเนี่ยครับ สวัสดีครับ สามพันเค ครับ สวัสดีครับเพื่อน ๆ เหลือใครบ้างครับ ใครเข้ามาแล้ว กดหัวใจ กด ติดตามกันด้วยนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับเพื่อน ๆ คอมเมนต์หน่อยครับ สั่งอะไรกินดีกว่า เอ่อ เพื่อน ๆ จบไลฟ์แค่นี้นะครับเพื่อน ๆ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับ